แน่พี่น้อง
บังพี่ๆไหม
แก้ม ข้าวกินไม่ต้องล้าง
ผู้ใดกินละลุง
ไปกิน
เนื้อหนักแล้วครับใช้งานหน่อยนะครับไม่เยอะนานนะครับใช้งานให้นาน
เพิ่นกินแล้วเมื่อเช้านี้เพิ่นได้ล่าง อันนี้เราถ่ายเบื้องหลัง
ลองมาฝากจ้า
ผู้ใคร
เอาใครมาฝากบ่จ้าให้ผู้ใดจ้า
ไข่ผานี่
ให้เอาให้ผู้ใดครับสี่สี่หนาเร็วสี่หนาเร็วให้ผู้ใดให้ผู้ใดเร็ว
เกินแนว
น้องน้องไม่รู้
ให้ผู้ใดให้ผู้ใด
ลูกเล่นลูกเล่นเยอะ
เดี๋ยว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 ขอหน่อยขอหน่อย
ให้ผู้ใด บ่โมโห
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่มีเด็กน้อยน่ารักคนหนึ่งนะคะ
เนี่ย
นำไข่มา
ไหน เด็กน้อยน่ารักที่ไหน
นะเด็กผู้หญิงน่ารักค่ะ
นี่หลาน
หลาน
ฮะ
หลานลุงพล
โอ
อย่าว่าได้จำบ่ได้
้เดี๋ยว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 
เออ
น้องจีนไง
จำมาได้
จำบ่ได้ติ
โอ้โหจำไม่ได้เลย
หลานสาว
ที่นี่ไง
อ่ะลุงพลนะ
สวัสดีค่ะโตเป็นสาวแล้ว
ก็ปู่ของเลี้ยงมาเป็น
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ทานได้ค่ะข้าวโพดนี่ทานได้
พี่สาวคนโต
อ้าวสวัสดีค่ะคุณพี่
หมดเลยค่ะ จ้า
ไปนู่นแล้ว
จ้า
เพิ่นดาวแล้วเพิ่นเขินบ่กล้าเว้า
สวัสดีค่ะคุณพี่
ได้ค่ะ เอากลับไปกินที่บ้านก็ได้ค่ะ
สักปีแล้วปีนี้นะ
อีอี
สิบปีแล้ว
ขวบลูก
อีดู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 น่า
จ้าระวังลูกจ้า
ขวบ
ดู
สาวลุงนะคะ
อยู่สิบขวบ
จ้าค่ะ
ปสี่ สาม
ใคร
ไปแล้วไปแล้วเกินกล้องเกินกล้อง
เขินเขิน
ไปแล้ว
เกินกล้อง
ไป
อุ้ยลุงนี่ใครยังมาสีนี่น่ะ
นานแล้ว ไข่ห่าน
เอา
เออ
ไข่เป็ด
อู้อู้ตกใจเลย
ใครเขา ยามือว่านนี่เทือนนึงแล้วหัวน้ำน่ะ
เออ
เอ้ย
เอาแล้วไก่ช็อตเด็ดไก่ช็อตเด็ดไก่ช็อตเด็ด
มันบ่แตก สุกแล้วเป็นนึ่งแล้ว
โอ
นึ่งแล้วกินได้เลย
้ใหญ่เลย
พี่แอนก็กินได้นั่นเจนะนี่นะไข่เข่า
เฮ้ยอันนี้สุกแล้วบอกคะนี่
เจ ไข่เจไข่เจ
ไข่เข่าพี่น้อง
โอ้
ไข่ข้าวครับ
อุ้ย
ทุบเลยมันมันนึ่งสุกแล้ว
อ๋อมันสุกแล้ว โอ
สุกแล้ว
้
ขอบคุณค่ะ
กินเป็นเปล่า
คืออะไรคะ
ไข่ห่างห้าง
ไข่
ไข่ต้ม
จริงเหรอ
เขาเรียกว่าไข่ด้านไหนลองแกะดูดิ
พูดก็ได้
ก็ไม่เคยกินเลย
ลองแกะดิลองแกะดู
มันคือพูดสุกก็ล่ะ
ไข่ข้าว
ไข่ข้าว
ภาษาอีสานเราเรียกไข่ข้าวไง
ไข่เข่า
อ๋อ
ภาษาเหนือไม่รู้เรียกว่าไง
นี่
อ้าวแล้วลุง
ไม่รู้เหมือนกันเพราะหนูไม่
แกะดูครับ
ไข่ข้าวกับไข่ไก่นะมันเหมือนกันบอก
พี่ชิดถือให้หนูหน่อย
ไข่
ไข่ที่มัน
ไข่ที่มันกำลังจะ
โอ้ย
ไข่ลูกอ่ะ
มันบ่ฝักเนาะ
ไม่รู้จักเพราะหนูไม่เคยกิน
อ่าที่ที่มันไม่ฟักอ่ะ
เอาเหรอ
ค่ะครั้งแรก
โอ้ยบ้านนอกไม่เคยกินนะ
อันนี้เป็นมันได้
แต่โบราณเขาถือนะ
ไข่ห่างห้างนี่แห้งแซ่บ
คนท้อง
ไข่ห่างห้างเลยครับนี่ครับ
ถ้าพี่จิโกพี่โก
อันนี้มันเป็นไข่ห้าง
อันนี้ยังบ่ห่างนะ
ชอบอยู่
โอ
อันนี้ว่าห้างครั้บ
นะเรามาดูมิยุกิจะ
เป็น
ไข่ห่างห้างต้องเป็นตัว
ทานเป็นไหม
ครั้งแรก
เขาเรียกไข่เข่าอันนี้นะไข่
ครั้งแรกในชีวิตนะ
ไข่ที่มันจะถึงอายุใกล้อายุที่จะมันจะเพาะ
อ๋อ
เขาก็เลยทำเป็นไข่ตัวนี้เขาเรียกเป็นไข่ด้าน
ไข่ที่ไม่ได้ผสมไข่ที่ไม่ได้ผสมพันธุ์
อ๋อไข่ด้านเนี่ย
เออ
ไงยายสมอนไข่ห่างห้าง
คนมันคนละอันกันนะคะ ไข่ห่าง
ไข่ข้าว
กินดูมันก็เหมือนไข่ต้มนั่นแหละ
ไข่ต้มใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันจะเนื้อ
เออ เราก็ว่าเอ๊ะทำไมมาสีขาว
เนื้อเนื้อไข่มันจะ กรึบกรึบๆนิดนึง
กรึบกรึบ
เนื้อไข่ขาวอ่ะ
อืมอ่ะดูนะ ดูนะ FC
อืมเอา
นี่ค่ะ
เอาเอาเบิ้งเบิ้งครับผมบ้านนอกครับ ผมไม่เคยกินไข่ห่างๆครับ
มันจะเหนียว
เอา
เนี่ย แกะแล้วนะตัวนี้กำลังแกะแล้ว แกะแล้ว แกะแล้ว เอ้า
แหวง
เอ้า
เนื้อไข่ขาวมันจะอร่อย้
โอ
โอ้
โอ้
ป้า
มากินป้อมแท้เลย
อื ม
ลูกเลยเหรอ โอ้โห
เครื่องลูก
ขอขอถามหน่อยครับ
ไข่ไข่แดงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ขอขอถามหน่อยฮะ อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
มีความสุขไหมฮะ ไม่พูดเหรอครับ โอ้
ว่าบ่
โอ้
ยิง
ได้
ยิงมากเลยอ่ะ
ยิงเหรอ
ยี่โอ
เออเออเดี๋ยวคุยกันดิ
เดี๋ยว
เขาไม่พูดเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นใส่หน้าเลยมา
อันนี้ขอแก้ให้เขาหน่อย
เอาคุยกัน
ใกล้
พูดจะได้ไหม
คุยคุยกันหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเต็มปาก
เอาเลยผู้ใดถามดูดูนั่นย่างไปหาน่ะพูดซะเลย
เขาเต็มปาก
เอาเอาเอาติดข้อเอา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 
นี่นี่พุ่งพุ่งใส่ตรงหน้านี่เลย นี่นี่นี่
หนูก็วายอยู่
พุ่งใส่เลยไม่เป็นไร
ๆ ได้น้ำหรือยังครับคุณมิยุกิ
ฮะได้แล้วค่ะพี่
ได้แล้วนะ
ไม่ได้หยิบให้
ประกบกับความ
อืม
แปลกๆ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันนะ
เป็นไง
ไม่เคยกินแปลกๆ
เป็นไง
แต่ก็โอเคอยู่ค่ะกินได้อยู่
โอเคนะครับ
ขับรถไปก็ได้แล้วจะเข้า
ประมาณนี้นะครับ
ตามมอไซค์ไป
ขอบคุณค่ะ
ตามไปบางเยี่ยมแล้ว
ตาเซเว่นแล้ว
ไปทำผ้า
นี่นะ
ต้องไปซักผ้าบางเยียบ
นี่นะมือกล้องเมื่อกี้
ไข่ห้างห้างไข่
ถ้าภาษาเหนือน่าจะเรียก
นี่นี่เขากินทั้งเปลือกไข่อันนี้เขากินทั้งเปลือกเชื่อพี่ดิ
ไข่ข้างหาง พี่ลองชิมดูพี่ลองกินให้หนูดูหน่อย
จริง
มีไข่มา FC
เขาเอาข้างในออกแล้วเขากินเปลือกนะมันจะกรอบอร่อยเออ
เป็นไข่ โอ
มันนั้น
แม่จะให้แอดชิดกินให้คุณมิยูกิดู
้เนี่ย FC นะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ไม่ต้องลองให้คนญี่ปุ่นเขา
มันสุกแล้ว
คุณมิยูกิดู
กิน
FC
กินไม่อีก
แอดแอนก็ไม่เคยเห็นนะ FC
บอ เดี๋ยวมันเป็น
ลองกิน
เนี่ยมันสุกแล้ว
กินทั้งเปลือกนะ
ลองกินทั้งเปลือก
กินเลย
หนูดูอยู่เนี่ย
ไม่ไม่นี่ต้องให้คนญี่ปุ่นกินก่อนนี่พี่กินมาแล้ว มันจะออกกรอบๆนะ
พี่ลองกินให้หนูดูก่อน
เออ กินทั้งเปลือกดู
หนูไม่เชื่อ
เอากินดูกินดู
พี่กินเดี๋ยวหนูกินตาม
ถ้าให้แอดชิดกินเปลือกได้
อุ้ยแต่แต่มันสีเหลืองสวยเนาะ
ใช่
เขาเรียกไข่ข้าว
เนี่ย เนี่ยเออ
ข้าว อ๋อ พี่จะกลัวชอบ
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณ
แม่ก็
กินที่แบบ
นี้นะคะ FC ทุก
ชอบ
ว่ามีตัวอ่อนๆน่ะพี่
ท่านนะคะ
เออเขา
กลัวชอบ
สวัสดีค่ะ
เรียกไข่ลูก
เอาไข่ลูก
ตอนที่แม่ดาท้องคนเล็กนะชอบกินไข่แบบนี้แหละ
ค่ะ
แม่ชอบกินไข่ลูกจ้ำแจ่วอร่อย
อ๋อ ครั้งแรกเลยค่ะแม่ที่ได้กิน
กินที่เป็นตัวอร่อยมาก
อืม กลัว
ไม่แม่แม่ไม่กินที่มันเป็นตัวแต่ที่มันตัวเล็กๆแล้วมัน
ต้ม นึ่งเสร็จแล้วก็สู้
พี่จิโกะชอบแบบนั้น
แข็งๆอะนะ
แม่จะเด็ดเฉพาะหัวมันทิ้ง
ค่ะ
ไข่ห้างห้าง
เด็ดหัวพี่ชิใช่ไหมแม่
เด็ดหัวพี่ชิด
ไข่ข้าวนั่นเอง
ฮะ
ความรู้สึกช้ามากเลยพี่ชิ
เข้าห้องน้ำ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
เข้าห้องถอยหลัง
ค่ะ
มามันไม่เลี้ยวเลยปังอ้าว